สวัสดีครับ ผมบุ๊งบางกะปินะฮะ เราห่างหายกันไปนานมากสักประมาณ 5-6 เดือนเห็นจะได้ ครับ และคลิปนี้นะฮะ เป็นคลิปเกี่ยวกับเนื้อผงหลวงปู่ภูพิมพ์5เหลี่ยม ซึ่งเป็นพระหลักหมื่นถึงหลักแสนต้นนะฮะ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ ความสวยงาม ในระดับพระร้อยกว่าปี และเป็นพระยุคต้นของหลวงปู่ภู ที่มีเนื้อหามวลสารใกล้เคียงกับสมเด็จโตมากที่สุด และเป็นพิมพ์เดียวที่ จุ่มลักแดงนะครับ พระเนื้อผงหลวงปู่ภูพิมพ์5เหลี่ยมมีพุทธคุณรอบด้านทั้งเมตตามหานิยม แคล้วคลาด ทีนี้เรามาดูด้านความเก่านะฮะ ความเก่าก็คือการสังเกตการหดตัวของด้านข้าง องค์พระ ทีนี้ด้านข้างนี้จะเห็น ได้อย่างเด่นชัดเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะวางภาพประกอบไว้ให้ดูนะฮะ ทั้งปีกซ้ายและก็ปีกขวา เพื่อเป็นการหลักพิจารณาในการเพิ่มเติมนะฮะ ความเก่า เนื้อปิลั่นประมาณนี้เห็นไหมฮะ ตรงช่วงบริเวณอกนะฮะ อกด้านบน เนี่ย และพระองค์เนี้ยเป็นเนื้อพระของ <coughs> เป็นพระเนื้อผงนะฮะ เดี๋ยวผมซูมให้ดู ซึ่งมีความใกล้เคียงกับ สมเด็จหลวงพ่อโตมากที่สุดนะฮะ และเป็นพระยุคต้นของหลวงปู่ภูนะฮะ องค์นี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือเป็นการที่จุ่มลักจีนนะฮะ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น พิมพ์เดียวนะฮะ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นพิมพ์เดียวที่จุ่มลักจีนนะฮะ พิมพ์อื่นผมยังไม่เคยเห็นนะฮะ แล้วต่อมาเราก็จะพูดถึงธรรมชาตินะฮะ ธรรมชาติขององค์พระ ดูแล้วมันโอเคไหม มันซึ้งตาหรือเปล่า มันมีจุด เขาเรียกว่าติดขัดขัดข้อง อะไรประมาณนี้นะฮะ ดูธรรมชาติพระ เป็นหลักนะฮะ ถ้าเราดูพิมพ์ทรงแล้วก็ดูธรรมชาติ ก็จะเป็น จุดจบสิ้นในการพิจารณาได้นะฮะ ก็ประมาณนี้ นี่ดูขอบ อย่างเงี้ยสำหรับผมอ่ะ ถ้าพระอายุเก่าเนาะ อายุประมาณ100กว่าปีขึ้นอ่ะ มันจะมีการยุบตัว เดี๋ยวผมส่องให้ดูเนี่ยฮะ พระองค์เนี่ยสำหรับผมเป็นพระที่ดูง่ายนะฮะ ความเก่ามีความแห้งหนึกนุ่ม และเนื้อหามวลสาร ถือว่าชัดเจนนะฮะ เดี๋ยวผมจะวางไว้ภาพปีกซ้ายและก็ปีกขวาให้เพื่อนๆพี่ๆได้พิจารณากันนะฮะ ดูด้านหลังลักจีนที่ผมพูดถึง พระเนื้อผงจุ่มลักนี่ ชัดเจนนะฮะ ลักจีนสีแดงดำ ผมได้พระมาใหม่ๆ ผมจะทำลงในช่อง YouTube นะฮะ ยังไงขออนุญาตฝากร้านพระเครื่องอิ่มบุญพระเครื่องด้วยนะครับ หากสนใจ องค์ไหนสามารถสอบถามมาที่ไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางแปะไว้ไลน์นะฮะ แล้วเราเจอใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณมากครับ